ข่าวปรับภูมิทัศน์บวรราชธานีอโศก บวรราชธานีอโศกแผ่นดินพุทธในรอบปี 2560 ที่ผ่านมาต้องเรียกได้นะคะว่าฝุ่นตลบไปทั้งชุมชนค่ะ ในพื้นที่กว่า 1,200 ไร่ มีงานก่อสร้างปรับภูมิทัศน์ในหลายจุดเพื่อให้เกิดเป็นองค์ประกอบ เป็นเกาะรัตนราชธานีเป็นราชธานีของชาวอโศก ตามดำริของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ งานหลักที่สำคัญก็คือการปรับภูมิทัศน์ของลำธารถอยหลังเข้าค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2559 พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ได้ออกตรวจงานสร้างสะพานเชื่อมรัฐแทบทุกวันค่ะ ซึ่งสะพานเชื่อมรัฐเป็นสะพานคอนกรีต ข้ามระหว่างภายในเกาะรัตนราชธานีกับถนนทางออกไปหน้าหมู่บ้านจนแล้วเสร็จทันใช้ในช่วงงานตลาดอาริยะ ในเดือนเมษายน 2559 แต่ก็ยังต้องมีงานตกแต่งงานศิลปะปูนปั้นและงานวางหินเพื่อให้สะพานดูเลียนแบบธรรมชาติมากที่สุดค่ะ ลำธารถอยหลังเข้า เป็นลำธารหรือว่าลำคลองที่พ่อครูดำริให้ขุดเป็นลำธารที่สามารถจะนำน้ำจากแม่น้ำมูลมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยเฉพาะการกักเก็บน้ำผันน้ำสร้างระบบชลประทานเพื่องานกสิกรรมทำนาและปลูกพืชผักไร้สารพิษ รวมถึงสร้างบรรยากาศให้เกิดความชุ่มชื้นเย็นสบาย โดยลำธารจะไหลวนไปรอบๆหมู่บ้านดูเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดค่ะ ซึ่งก็จะเกิดแก่งต่างๆรอบหมู่บ้านทั้งหมด 6 แก่ง ที่สำคัญค่ะก็ยังเป็นสถานที่ผ่อนคลายคลายร้อนให้กับชาวชุมชนและชาวหมู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันด้วยค่ะ ระบบการหมุนเวียนของน้ำในลำธารถอยหลังเข้าก็เริ่มตั้งแต่องค์พระพุทธาภิธรรมนิมิตที่น้ำจะไหลตกลงมาจากบ่าพระพุทธาภิธรรมนิมิต แผ่กระจายลงมาที่ลานสะโพ หน้าน้ำตกผาแงน แล้วก็จะค่อยๆไหลรินลงแก่งแรกก็คือแก่งสะโพ ผ่านข้างวิทยาลัยอาชีวะ เลี้ยวโค้งขนานกับถนนตรงกลาง จะมีแก่งที่สอง ชื่อแก่งตำอิด น้ำจะไหลรินอย่างเป็นธรรมชาติ เข้ามาภายในหมู่บ้าน ผ่านหลังโฮงปัว รวมถึงตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวประมาณ 700 เมตร ถัดไปก็จะเป็นสะพานเชื่อมรัฐ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ตั้งของเรือรามจักร พ่อครูจึงตั้งชื่อแก่งที่3นี้ว่า แก่งติดราม ลำธารผ่านเข้าไปยังชุมชนฝั่งตะวันออกค่ะ แล้วก็ไหลไปติดกับถนนตรงกลาง เกิดเป็นแก่งที่4 คือแก่งสามใส แก่งนี้สำคัญตรงที่ว่าเป็นบริเวณที่ผ่านน้ำเข้านาคำยอด ที่เป็นแหล่งทำนาปลูกข้าวของชาวบ้านราชค่ะ เส้นทางน้ำไหลก็จะผ่านบริเวณชุมชนเฟสที่2 มีหาดทรายให้น้ำอ้อมผ่านเข้ามาลงบุ่งใหม่น้อย ตรงกับจุดตัด กับถนนไปเฮือนสุดชีวิตเดิม หลังบ้านคุณชิตวัน ก็จะเกิดแก่งที่5 ซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างลำธารกับบุ่ง ชื่อแก่งไผ่ใหญ่ มีอีกจุดหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นถนนหลังเฮือนโซเล ก็จะเป็นแก่งสุดท้าย ชื่อว่าแก่งไทยบ้าน มีหินมาวางเรียงบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ไม่มากนัก ซึ่งตรงแก่งไทยบ้านนี้ ก็จะมีเครื่องสูบน้ำเข้าท่อ แล้วก็พ่นน้ำออกบนแก่งทั้งสองข้างด้วยค่ะ น้ำส่วนหนึ่งก็จะถูกสูบไหลขึ้นไปบนบ่าของพระพุทธาภิธรรมนิมิตอีกครั้ง ครบรอบระยะทางของลำธารถอยหลังเข้า อยู่ที่ 1,400 เมตรค่ะ งานที่สำคัญแล้วก็หนักของการปรับภูมิทัศน์ที่บ้านราช แล้วก็ต้องใช้ความเพียรอย่างต่อเนื่อง คืองานขนก้อนหินทรายที่นำมาจากอำเภอโขงเจียม ซึ่งเป็นที่ดินที่ซื้อเอาไว้จำนวน 17 ไร่ ระยะทางจากบ้านราชถึงตำแหน่งที่ดินที่เราขนก้อนหิน อยู่ที่ 97 กิโลเมตร เริ่มขนหินกันตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2559 เฉลี่ยก็ขนได้วันละประมาณ 2 เที่ยว ล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2560 นับจำนวนการขนอยู่ที่ 156 เที่ยว ขนก้อนหินทรายได้โดยประมาณ 1,092 ก้อน ก็มีขนาดของหินใหญ่บ้าง เล็กบ้างสลับกันไปค่ะ หินที่ขนมาทั้งหมดก็ได้รับใบอนุญาตที่ขนได้จากทางราชการเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2559 พ่อครูเห็นถึงความเสียสละ ความตั้งใจของทีมงานศิษย์เก่า และนักศึกษาอาชีวะ ที่ต้องทำงานกันอย่างหนัก พ่อครูก็เมตตาตั้งชื่อกลุ่มที่ช่วยงานขนหินนี้นะคะว่า กลุ่มหินสร้างเมือง เมืองก็คือเมืองรัตนราชธานีอโศกค่ะ สำหรับปี 2560 ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เกิดแหล่งน้ำใหม่ใกล้น้ำตกผาแงน หลังจากที่มีพี่น้องประชาชนมาพักผ่อนที่น้ำตกผาแงนเป็นจำนวนมาก พ่อครูก็เดินผ่านหินก้อนใหญ่ก้อนน้อยที่วางเรียงด้านหลังอาสนะแทบทุกวัน ประกอบกับหินเหล่านี้ก็ย้ายไปประดับตกแต่งที่อื่นไม่ได้ พ่อครูจึงมีดำริให้ท่านสมณะคมคิดทันตภาโวทำน้ำตกอีกที่หนึ่งบริเวณหลังอาสนะ ที่มีองค์ประกอบพร้อมมากค่ะ ทั้งต้นไม้ ก้อนหิน ที่วางเรียงรายอย่างสมบูรณ์ เพียงแต่เสริมสัดส่วนที่เป็นงานปูนปั้นเข้าไปเล็กน้อย ทำท่อสูบน้ำจากบุ่ง แล้วก็ปรับให้มีหาดทราย เหมือนช่วงแม่น้ำมูลน้ำลด ก็จะเกิดเป็นหาดทราย ท่านสมณคมคิดทันตภาโวเล่าให้ฟังนะคะว่า น้ำตกแห่งนี้สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ที่มาช่วยกันคิด ช่วยกันออกความเห็น แล้วก็ได้เริ่มทดลองใช้ไป ปรับปรุงไป ตามคำแนะนำของพ่อครู จนสามารถเปิดใช้น้ำตกได้ประมาณช่วงปีใหม่ 2560 ค่ะ แหล่งน้ำใหม่อีกแห่งหนึ่งอยู่ที่บริเวณนั่งฟังธรรมหน้าลานพระพุทโธ ที่พ่อครูดำริให้ทำเป็นธารน้ำไหลบนหินกรวด จึงได้มีการปรับระดับลานใหม่ โดยขุดดินลึกลงไป แล้วนำหินคลุกใหญ่มาลงเป็นชั้นแรก ตามด้วยหินคลุกเล็ก ทรายและกรวดตามลำดับค่ะ พ่อครูตั้งชื่อว่าลานสะโพ ซึ่งล้อคำมาจากลานสะพือที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ในปี 2560 นี้ค่ะ เกิดอาคารแห่งใหม่ของชาวอโศก ชื่อว่าอาคารเฮื่อนสวน หรือว่าสวน.ชื่อเต็มๆก็คือสัมมาสิกขาวิชาลัย นาวาบุญนิยม อาคารเฮือนสวนนี้นะคะมีพื้นที่ถมดินทั้งหมด 15 ไร่ ตัวอาคารก็ถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ก็คือจั่วกลาง ระยะกว้าง วัดจากระยะเสาอยู่ที่ 30 เมตร ปีกข้างขวาและข้างซ้าย กว้างข้างละ 25 เมตร วัดความกว้างตัวอาคารทั้ง 3 ส่วน ก็คือวัดจากระยะเสานะคะ อยู่ที่ 80 เมตร สรุปก็คือมีเสาหลักอาคารจั่วจำนวน 70 ต้น เสาหลังอาคารรับปีกจำนวน 70 ต้น เสากลางอาคารชั้นลอยจำนวน 70 ต้น รวมแล้วอาคารหลังนี้มีเสารวมทั้งหมด 210 ต้นค่ะ ส่วนพื้นที่เทปูนใต้อาคารใช้งานอยู่ที่ 16,320 ตารางเมตร หรือว่าประมาณ 10 ไร่กว่าๆนะคะ พื้นที่หลังคาที่มุงใช้งานอาคารอยู่ที่ 18,900 ตารางเมตร ก็ประมาณเกือบ 12 ไร่ค่ะ พื้นที่อาคารชั้นลอยนะคะ จำนวนอยู่ที่ 5,100 ตารางเมตร หรือว่าประมาณ 3.2 ไร่ต่อข้างด้วยค่ะ ชั้นลอยก็จะมี 2 ข้างนะคะ จะมีพื้นที่รวมอยู่ที่ 10,200 ตารางเมตร หรือว่าประมาณ 6.4 ไร่ค่ะ รวมพื้นที่ที่ใช้งานชั้นล่างกับพื้นที่อาคารชั้นลอย อยู่ที่ 16.6 ไร่ ภายใต้หลังคารวมอยู่ที่ 11.8 ไร่ค่ะ งานก่อสร้างอาคารเฮือนสวนค่ะ เป็นงานก่อสร้างคู่ขนาน ทำพร้อมกันกับน้ำตกที่ไหลจากบ่าพระพุทธาภิธรรมนิมิตร ที่พ่อครูก็เดินดูแนววางท่อ แล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อให้แล้วเสร็จทันงานตลาดอริยะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมีประชาชนมาจับจ่ายสินค้า รวมถึงประชาชนทั่วไปที่จะมาคลายร้อน เล่นน้ำที่น้ำตกผาแงน และน้ำตกหินน้ำไหลด้วยค่ะ นอกจากงานปรับภูมิทัศน์ทั้งชุมชน ก็ยังมีงานก่อสร้างหมู่บ้าน ที่ได้จัดสรรที่ดินของส่วนกลางให้กับญาติธรรม ที่สนใจมาร่วมปฏิบัติธรรม ได้มีบ้าน แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยที่ราชธานีอโศก ทางคณะกรรมการชุมชน ก็ได้จัดสรรที่ดินไว้มีทั้งหมด 2 เฟส แล้วก็ 4 โครงการค่ะ ที่ดินจัดสรรเฟส 1/1 มีผู้มาจับจองปลูกบ้านจำนวน 99 หลัง เฟส 1/2 มีจำนวน 42 หลัง เฟส 2/1 จำนวน 32 หลัง เฟส 2/2 จำนวน 27 หลัง รวมจำนวนบ้านที่มีผู้สนใจมาสร้างอยู่ที่ 200 หลังค่ะ ในต้นปี 2560 ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้เริ่มทยอยมาก่อสร้างบ้างแล้วนะคะ หลายหลังก็ซื้อบ้านสำเร็จรูป แล้วนำมาติดตั้ง ก่อสร้างเพิ่มเติมเล็กน้อย ก็สามารถอยู่อาศัยได้เลยค่ะ บางคนแม้จับจองพื้นที่ไว้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มาสร้างบ้านกันก็อีกหลายหลัง จนคณะกรรมการต้องออกมาตรการเพื่อคัดกรอง ลดการจับจองไว้เฉยๆ หรือว่าเป็นตัวแทนให้กับผู้อื่น ซึ่งบางทีก็อาจจะมีคุณสมบัติไม่ตรงกับระเบียบของชุมชน สังคมบวรณเกาะรัตนราชธานีอโศกนี้ พ่อครูได้เอ่ยถึงการปรับภูมิทัศน์ที่ราชธานีอโศกไว้ว่า ชีวิตเรามีค่าที่เอาเวลา ทุนรอน แรงงาน มาประกอบงาน สร้างสรรค์ธรรมะ มาทำคนให้มาเอาธรรมะ ต้องทำสถานที่องค์ประกอบ ดิน น้ำ ลม ไฟ ให้เป็นองค์ประกอบในการเผยแพร่ธรรมะ เป็นงานสร้างมนุษย์ที่ประเสริฐให้กับโลกได้จริง